สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน อยู่บนสะพานค่ะพี่น้องค่ะ ที่เมืองเยอรมันค่ะ วันนี้ชาวเยอรมัน ที่ฮานโนฟาออกมา ชุมนุมกันสนุกสนานกันเต้นรำกัน เป็นบรรยากาศที่ดีที่สุดค่ะ เป็นบรรยากาศ สนุกสนานของชาวเยอรมันค่ะ ที่เมืองฮานโนฟานะคะ การเต้นรำของชาวเยอรมันค่ะพี่น้อง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนำโชคชาแนล มาเบิ่ง ชาวเยอรมันเพิ่นออกมาซุ่มแซวกันอยู่ บนสะพาน อยู่บนสะพานค่ะพี่น้อง สนุกสนานกันมากเลยค่ะ เวลานี้ เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เมืองเยอรมันยังไม่มืดไม่ค่ำค่ะ ยังมีแสงแดดพอให้เราได้เห็นอยู่ พอได้มองเห็นอยู่นะคะ การละเล่นการเต้นสวยงามมากค่ะ ที่เมืองเยอรมันจังหวัดฮานโนฟาค่ะพี่น้องมื้อนี้ เป็นวันเสาร์ ชาวเมืองฮานโนฟาออกมาซุ่มแซวกันอยู่ สะพาน ลินเดนค่ะพี่น้องค่ะ สะพานลินเดน เขาเจ้ามาม่วนมาซื่นกันเปิดเพลง ของประจำชาติ บ่แม่นเพลงชาติเยอรมันดอกค่ะ เพลงชาติใดก็ฟังบ่ออกค่ะ คุณยายฟังบ่ออก ขอบคุณค่ะ ที่ทุกท่านเข้ามา ขอกำลังอกกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายประหยัดด้วยนะคะ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายประหยัด นำโชคด้วยค่ะ สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ มีความสุข กันทุกๆทั่วหน้ากันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ ชม ต่อคลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายประหยัดนำโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ